ย้อนตายไปเลยเบอร์สามไม่ชนะหรอกย้อนตายไปเลยมึงเล่นกากอ่ะย้อน
ว้าว
เอาเอาเราจะไปด่าเขาเล่นกากทำไมอ่ะเราเก่งหรอ
ตายไปเลยเบอร์ เออเบอร์หนึ่งเก่งมากเลยครับ
ก็เก่งไงก็เก่ง ฮัลโหลครับทีม ฮัลโหลทีมเปิดไมค์ไม่ได้กันหรอครับ ไมค์เป็นไรครับ เอา
ได้ครับได้ครับคนมอนใจดีนะครับ
โอเคครับคนมอนใจดีกับคนมอนใจร้ายมาอยู่ด้วยกันมันก็คงจะใจดีแล้วก็ใจร้าย
โอ้โห คนมอน
เธอบอกไม่รักอีกกี่ทีก็ดูเธอเป็นคนใจร้าย
คนมอน โดนเมืองตาย ปัง รักมัน
เอาเพื่อนนี่หว่า
คนมอนใจดีเป็นเป็นเป็นไงครับ
เองดูพี่เองดูพี่ไอคนมอนใจดีดูพี่แต่พี่โชว์หัว ไม่ตึงหรอก
อ่าอ่า
อะไรอะไรครับ
อะไรล่ะ
ว้าวสวัสดีของไปสมัคร สวัสดีนะครับเธอสองเธอสองเธอสองอะไรครับ อ๋อ
เมื่อกี้เขาเรียกว่าวอร์ม
ย้อนตายไปเลยเบอร์สามไม่ชนะหรอกย้อนตายไปเลยมึงเล่นกากอ่ะย้อน
ว้าว
เอาเอาเราจะไปด่าเขาเล่นกากทำไมอ่ะเราเก่งหรอ
ตายไปเลยเบอร์ เออเบอร์หนึ่งเก่งมากเลยครับ
ก็เก่งไงก็เก่งก็ยิงหนึ่งตัว
ใช้ให้เพชรหน่อยเลยครับ
อะไรนะ
เพชรครับใช้ให้เพชรหน่อยครับ
อะไรเพชรอะไร
เติมเกมดิครับ
อะไรเติมเกมอะไรพูดอะไรดีครับดีครับ
ไม่ได้บอกครับ
เอาแล้วทำไม
อ้าวเราไม่มีตังค์เราใช้ไม่ได้
อะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
ใช้ให้หน่อยดิ ใช้ให้หน่อย
ไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์
ที่ได้เขาคุยเยอะแยะด้วยอ่ะ ด้วยช่วงเดินทางให้สุด
เป็นไงล่ะว่าเพื่อนกากดูดิดูเขายิงดิเรายิงได้เหมือนเขาไหมล่ะ
นะ ได้ดิมันมันไม่ชนะเรามาสร้างห้องแล้วอ่ะมันไม่ชนะเรา
อะไรไม่ชนะห้องไม่ชนะเราเลยไปว่าเขาทำไมล่ะ
พี่สร้างมาดิครับพี่สร้างมาเลย
มาดิก็มาดิครับ
พี่สร้างนะครับ
มาทัวร์กลัวนี้
หนูไม่กลัวนะครับพี่สร้างมาเลย
ก็ไม่กลัวมาดิเกมเท่าไหร่เกมละพันไหม
ไม่ได้แหกเลย
เกมละพันไหม
ไม่ได้แหกเลย
เอาไหมกล้าไหมเกมละพันน่ะ
กล้าดิครับมาเลยเข้ามาดิครับ
มาดิมาดิ ก็มาดิครับกลัวนี่
สร้างห้องนะครับ
มาทัวร์
เราไม่มีบัตรสร้างห้องนะครับ
เอาไม่มีเจ้าหนึ่งได้ไง
เอาพี่สร้างดิครับ
ไม่ตั้งไม่มี
หนูก็ไม่มีพี่เพลเยอะอ่ะพี่เสียดูวะ
ไม่มีพี่ไม่มี
เราไม่กลัวนะคะเย็นหัวนะครับ
ก็ไม่กลัวไม่ใช่ผีไม่ได้กลัวครับไม่ใช่ผี เป็นผีหรอถึงต้องกลัว
เข้ามาเลยเย็นหัวได้นะครับดู
ตายหนึ่ง น้อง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 เรือไม่ช่วยพี่ละน้องเอ้ย
ดู ดูดิครับดูเย็นหัวดูดิครับ
เอ้ยไหนไหนยิงหัวไหน ไหนยิงหัวไหนยิงดิยิงดิ
ดูเลย แล้ว
เต้นทำไมเต้นทำไมจะแอคทำไม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าหน้า ว้าล่มไปดิสมหนา
พี่สร้างห้องอะหนูไม่กลัวหรอก
ก็ไม่กลัวเหมือนกัน
อ้าวพี่สร้างมาดิ
ไม่สร้าง
หนูไม่มีบัตรห้องหนูมีหนูจะสร้างอยู่แล้ว
ถ้ามีก็สร้างเหมือนกัน
คนอย่างพี่หนูไม่กลัวหรอก
คนอย่างน้องพี่ก็ไม่กลัว
พี่ชายยังไม่ได้พี่ชาย
ไม่ฆ่าฆ่าไม่ได้
อ้าวพี่ลาวนะคะอย่าว่าเลยพี่ลาวนะคะ
เออเออน้องก็อย่าว่าพี่เราดูดิเห็นไหม
อ้าวพี่หนูนะครับ
เอ้าพี่หนูหรือก็พี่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 เหมือนกัน
อ้าวไม่ได้ว่าพี่ไม่ได้
แล้วทำไมแล้วทำไมเป็นไรมีปัญหาอะไร
ชายพี่ชายขอคุยหน่อยครับ
อยากโดนรถถังไหมอยากโดนรถถังชนไหม กลัวรถถังเปล่า
เอ้ยยังไงเงี้ยเลย
กลัวรถถังเปล่าเรากลัวรถถังเปล่า
ไม่ได้แหกเขา
อะไรนะ
ไม่ได้แหก
อะไร
เขาพูดไม่เป็นนะคะ สร้างห้องมาเลยค่ะเย็นหัวนะ
เรารักลุงไหมฮะน้องน้องชายน้องรักลุงไหม ฮัลโหลน้องชายน้องรักลุงไหม น้องช่วยพี่หน่อยน้อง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  มันจะซ้ำพี่น้องขวามือ เออสวยเออเออพี่รักเองโอเคน้องเราจับมือกัน
ได้เก่งไหมคะหนู
เก่งเก่งเก่งมากเรายังไม่ได้ยิงเลยอ่ะเก่งตรงไหนอ่ะทุบอย่างเดียวที่หลังไม่ต้องชุบไม่ต้องช่วย
ดูนะคะหนูยิงให้ดูเลย
เออ
ยิงให้หมดเลยนะครับ
เออยิงมันเหมือนกัน
ดูนะพี่ดูดู
เป็นไงอ่ะเป็นไงพี่ยิงหัวเห็นไหม
ดูครับ
ดูเหมือนกันน้องดูพี่ยิงหัวไหมล่ะเมื่อกี้พี่ยิงหัวนะน้องไม่เห็นหรอเฮ้ยน้อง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 รักน้องรักพี่ขอ Barrett หน่อยน้องซื้อ Barrett ให้พี่ได้ไหมน้องชายสุดที่รักพี่ขอได้ไหม
หนูตังไม่มีครับ
เอ้าขายของนี่เอาของเอ้ยใครมีปืน โอ้สวยสวยรัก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 เออดีมากน้องชายพี่ขอพี่ขอเออเอาขโมยทำไมอ่ะโอเค สวย
พี่เอาปืนเลยครับ
กระสุนละน้องเอ้ยก็ไม่ให้กระสุนอีก
เอาปืน พี่เราเล่นเกมนะครับ
เก่งแล้วพี่เล่นเก่งไหมพี่คนนี้เล่นเก่งไหมน้องชาย
เล่นเกมครับ
เอาสักทีไหมเหมือนเก่งอ่ะเด็กเวน
อยู่ข้างบนบ้านนะครับมันมีอยู่ข้างบนบ้านมีคน
หัวแตกหนึ่งสไนยิงหัวด้วยทำได้ไหมล่ะสายมือมันชุบกันละน้องเอ้ยเอาทั่วดันเลยน้อง อุ้ย เทิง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 มันอยู่เทิงเทิงบ้านตัวหนึ่ง อยู่เทิง
ที่นี่มีคนครับช่วยหน่อยครับ
ล้มหนึ่ง เฮ้ยน้องเอาทั่ว
รถทัวร์ครับ อ้าวมันยังได้ พี่พี่มาที่นี่มันมีสองตัว
บนบ้าน เอาทั่วน้อง
พี่ไหนครับ พี่อยู่ภาษาไหนครับ
ครับ
พี่ทำอะไรอยู่ครับ
เอาก็ยิงน้องไม่เห็นหรอ เห็นไหมเห็นไหม ถามว่าพี่ทำอะไรพี่ยิงอยู่เออเก่งไหมล่ะ
เก่งครับ เก่งมากเลยครับบาเรสเก่งเก่งมากเลย
น่ะ อะไรมากอะไรนะพี่เล่นบาสเลยเก่งไหม
บาเรสครับขอบาเรสหน่อยครับ
ไม่ให้
อ้าวไม่ได้อะไร
ก็ไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะ
หนูเล่นเกมนะคะบาเรส
อ๋อพี่ก็เก่งเหมือนกันแล้วเมื่อกี้พี่ยิงไปทั้งสามตัวไม่เก่งหรอ
เก่งมากเลยครับ
น่าเห็นไหมเรารักกันนะน้องชาย น้องชายรักพี่ไหมเนี่ย โดน น้องชายรักพี่ไหมนี่ฮัลโหลน้องชายรักพี่ไหม
ดูเลยดูดูดูนะครับดูเยียงหัวให้ดู
เอาพี่ถามว่าน้องชายรักพี่ไหมนี่ น้องไม่รักพี่หรอ
หมดแล้ว
ธรรมดาเดี๋ยวคนเดินผมขอเขาตีน้องเข้าไปก่อนนี้เขาเชิญปะวะ วะนี่นี่ขอกัน ฮัลโหลครับน้องชายฮัลโหลครับน้องชาย ฮัลโหลครับน้องชาย
โกนเลยครับพี่โกนเลย
ไม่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 น้องร้องเพลงให้พี่ฟังเดี๋ยวพี่ส่งบัตรเป็นชื่อให้
อะไรครับ
ร้องเพลงให้พี่ฟังเดี๋ยวพี่ส่งบัตรเป็นชื่อให้
พี่โกนเลยครับ
พี่ถามว่าน้องจะเอาบัตรเปลี่ยนชื่อไหม
เป็นคนดังเปล่าครับเป็นคนดังเปล่าไม่
ดูเลยครับ
ถ้าน้อง
ว้าวเป็นคนดังเป็นคนดัง
ถ้าถ้าน้องอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวพี่น้องร้องเพลงให้พี่เดี๋ยวพี่ส่งให้
เจอคนดัง
เป็นไงล่ะเจอคนดัง
ใส่ให้หนูหน่อยครับใส่ให้เพชรหน่อยพี่
พี่ให้น้องร้องเพลงก่อนเดี๋ยวพี่จะให้เพชรน้อง
ร้องเพลงร้องเพลงเขาบอกว่าร้องเพลง
โอ้ย คนแบบนี้ก็ได้เจอสตรีมเมอร์ว่ะโอ้โหสุดยอดว่ะ
พี่ชายโกนเลยครับพี่ชาย
พี่ถามว่าน้องจะเอาเพชรไหมน้องเอ้ย
เว้ยเว้ยเว้ยยืนว่า ยืนว่ายืนว่าเด็กกำลังกับเด็กกำลังกับแม่
โอ้เอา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 ทุกคนเลยเอา พี่ให้บัตรเป็นชื่อคนละใบ
พี่ไม่มีรุ่นวิตองมีแต่
เอ๊ะ
มาก
พี่แค่โอ้หนูน้องก็งานตาน้องก็ต้องช่วยพี่ออกค่าคนโดยอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะรู้
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาร้องเพลงต่อดีกำลังฟังเอาต่อเลยลูกขออีกเพลงหนึ่งก่อนไป
ร้องเพลงแบบไหนครับ
พี่โกนดิครับพี่โกนดิครับครับ
พี่ให้ร้องเพลงน้องไม่ได้ให้กดเล่นโอ้ย
ร้องเพลงไหน
ไม่มีคนจะจองมีแต่พี่คนเดียวคนน้องบ้านน้องบ้านน้อง
เอาต่อดิ
พี่ไม่มีลืมทองมีแต่มีคนโต น้องคงน้ำตาน้องโอ้ยร้องไม่ถูกแล้วครับ
โอ้เอาเอาไปเถอะไปเถอะสูปวดหัวเฮ้ยเอาเจอกัน
แค่นี้ เออพี่ช่อง
พี่โกนเลยครับใส่ให้เพชรหน่อยนะ
พี่อยู่ช่อง
พี่ไม่ได้เล่นครับน้องน้องจะกดอะไรแล้วหนาน้องสักมัดไหมฮะ
ครับ
พี่พี่อยู่ช่องไหนครับพี่อยู่ช่องไหนครับผมจะได้เข้าไปดูครับ
อ้าว
ช่อง K2J ครับไปละจุ๊บมั่ว
พี่เล่นเก่งมากเลยครับ
อ่ะ พี่
น่าธรรมดาดูดิเด็กมันยังยอมคนดูเป็นไงอ่ะ
ชอชอ